ปิดฉากซัมเมอร์อันร้อนแรงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับบรรดาอนิเมะมากหน้าหลายตาครับ ทั้งภาคต่อที่กำลังจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ หรืออนิเมะหน้าใหม่ประจำซีซั่นซัมเมอร์ครับที่สร้างความประทับใจจนไม่รู้ลืมให้กับแฟนๆนะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างต้องถามหาภาคต่อกันโดยเร็วครับ และในที่สุดครับก็มาถึงคราวของการเปิดฤดูกาลใหม่กันอีกครั้งครับกับอนิเมะประจำเดือนตุลาคมหรือซีซั่น Fall ที่ทุกคนนั้นต่างรอคอยนะ ส่วนจะมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ ก็ไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับที่ สิบ ครับคาโมโนฮาชิรอนครับหรือชื่อภาษาไทยครับสืบลับฉบับคาโมโนฮาชิรอนครับผลิตโดย ดี โอ Media ครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะนั่นเองนะครับมากับผลงานเรื่องใหม่ของผู้แต่งรีบอนครับที่ไม่ว่าจะเขียนเรื่องไหนครับมังงะของเขาเนี่ยก็เป็นอนิเมะไปซะทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นผลงานระดับตำนานอย่างรีบอนครับไปจนถึงเอลไดรฟ์ที่เพิ่งเป็นอนิเมะไปในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับและล่าสุดครับกับสืบลับฉบับคาโมโนฮาชิรอนครับที่ดูยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไซโคพาธชัดๆครับก็แง่ละพี่แกเล่นออกแบบตัวละครให้เรื่องนั้นนี่หว่าและสืบลับฉบับคาโมโนฮาชิรอนครับก็ได้กลายเป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องประดับบารมีของผู้แต่งคนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเรื่องย่อครับจะกล่าวถึงคาโมโนฮาชิรอนครับชายคนนี้ครับได้รับการขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะโดยแท้ครับและไม่มีปริศนาใดครับที่เขาไขไม่ออกและนี่เองครับก็เป็นหนึ่งในพรสวรรค์ครับที่เจ้าตัวนั้นปลาบปลื้มมาตลอดนะครับถึงขั้นประกาศว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพรสวรรค์ที่มีนี้นะครับก็จะขอทุ่มเทให้กับงานนักสืบแต่ใช่ว่าชะตาของผู้มีพรสวรรค์ผู้นี้ครับจะไม่มีข้อบกพร่องเลยนะครับถึงแม้รอนครับจะสืบคดีได้เก่งแค่ไหนครับแต่ทว่าเขาครับกลับไม่เคยจับผู้ร้ายได้เลยสักหนครับดังนั้นครับเขาจึงต้องมีผู้ช่วยอย่างอิชิกิโทโทมาระครับตำรวจมือปราบจากแผนสืบสวนที่หนึ่งครับของกรมตำรวจนครบาลโตเกียวครับมาร่วมไขคดีไปด้วยกันกับเขาและการแท็กทีมของคุณตำรวจสุดแสนซื่อนี้ครับกับนักสืบมือหนึ่งที่ดูลึกลับและเต็มไปด้วยปริศนาผู้นี้จะเป็นเช่นไรต่อไปครับก็ร่วมหาคำตอบกันได้ในวันที่สองตุลาคมนี้ อันดับที่ เก้า ได้แก่พลูโตผลิตโดยสตูดิโอ เอ็ม ทู ครับต้นฉบับก็มาจากมังงะจะเริ่มฉายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ เก้า นี้ครับก็ยังคงอยู่กับแนวสืบสวนสอบสวนกันต่อครับแต่ความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือมันเป็นการสืบสวนของ Android ครับนี่คือผลงานชั้นครูครับที่ถูกหยิบยกเนื้อหาบางส่วนมาจากมังงะของเจ้าหนูอะตอมครับของอาจารย์เทสึกะโอซามุครับชายผู้ที่ได้ชื่อว่าบิดาแห่งวงการการ์ตูนญี่ปุ่นครับและพลูโตก็เลยถูกดัดแปลงมาเป็นอนิเมะรูปแบบของ โอ เอ็น เอ ครับที่จะมีทั้งหมด แปด ตอนครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะเล่าถึงโลกอนาคตครับที่เหล่าหุ่นยนต์เนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ครับจนแทบจะกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หุ่นยนต์เหล่านั้นครับต่างก็มีบทบาทในสังคมแทบจะไม่ต่างกับมนุษย์ทั่วไปครับมีทั้งครอบครัวและลูกที่ถูกสร้างขึ้นมาและท่าทีทุกอย่างครับระหว่างพวกเขากับมนุษย์ครับก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่แล้ววันหนึ่งครับความสงบเหล่านั้นก็ต้องจางหายไปเมื่อมีการทำลายเหล่าหุ่นยนต์ที่มีความสามารถระดับสูงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับและตัวฆาตกรเองครับยังทิ้งเบาะแสด้วยการเสียบวัสดุที่หัวหุ่นยนต์เคราะห์ร้ายนั้นให้เป็นรูปเขาสัตว์แต่ทั้งหมดที่เล่ามานี้ครับก็เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้ครับเพราะยังมีหุ่นยนต์ในลักษณะเดียวกันครับที่หลงเหลืออยู่อีกหกตัวครับและอะไรคือเป้าหมายของคนร้ายและสุดท้ายคนคนนั้นคือใครกันแน่ครับก็ต้องร่วมกันออกเดินทางตามหาความจริงกันได้ในพลูโตทาง Netflix นะฮะ
これ、毒です。
อันดับที่ แปด ได้แก่คุซุริยะโนะฮิโตริโกโตะผลิตโดยโตโฮแอนิเมชั่นสตูดิโอร่วมกับ โอ แอล เอ็ม ต้นฉบับของเรื่องนี้ครับก็มีมาจาก light novel นะครับจำนวนตอนทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนะครับจะฉาย สอง ซีซั่นนะและจะเริ่มฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับไหนๆก็สืบคดีกันยกใหญ่แล้วนะครับสืบกันต่อกับหมอยาแห่งวังหลังจะเป็นอะไรไปครับกับอนิเมะที่บอกเลยว่าเรื่องงานภาพเนี่ยเขาใส่สุดกันซะจริงครับกับเรื่องนี้แถมชื่อชั้นของสตูดิโออย่าง โอ แอล เอ็ม ครับก็คงเป็นเครื่องการันตีได้ระดับหนึ่งแหละครับว่าผลงานของอนิเมะเรื่องนี้ครับจะต้องออกมาดีไม่แพ้ พี วี อย่างที่เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนโดยเนื้อเรื่องครับจะเล่าถึงเหมาเหมาครับเด็กสาวผู้ที่เคยเป็นหมอยาในสถานเริงรมย์ครับหรือที่เรารู้จักกันดีในย่านโคมแดงนั่นเองนะครับจนวันหนึ่งครับเธอได้มีโอกาสเข้ามาทำงานรับใช้อยู่ในวังหลังครับซึ่งเต็มไปด้วยเบื้องลึกเบื้องหลังที่เธอเนี่ยไม่คาดคิดมาก่อนจึงทำให้เธอครับได้ใช้ความรู้ฉบับหมอยาของเธอครับในการแก้ไขปัญหาหรือว่าคดีต่างๆภายในวังหลังครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่น่าสนใจและไม่ควรพลาดเป็นอันขาดประจำซีซั่น Fall ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ล่ะนะ อันดับที่ เจ็ด ได้แก่ เอ็ม เอฟ Ghost ครับผลิตโดย Studio Felix Film ครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะจะเริ่มฉายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับสานต่อตำนานนักซิ่งแห่งเทือกเขาอากินะครับที่เรียกได้อย่างเต็มปากว่านี่คือภาคต่ออย่างเป็นทางการของ Initial D ครับที่รอบนี้เนี่ยมาในธีมของการแข่งรถแบบทัวร์นาเมนต์ครับโดยความพิเศษของเรื่องนี้ครับก็คือตัวเอกในภาคนี้ครับจะใช้รถที่มีเลขรหัสรุ่นอย่าง แปดหก ครับแต่ทว่าไม่ใช่ เอ อี แปดหก อย่างที่เราคุ้นเคยกันเพราะนี่คือตำนานรถซิ่งโฉมใหม่อย่าง Toyota จี ที แปดหก ครับที่มีแรงม้าถึง สองร้อยห้า แรงม้าแต่ทว่าถ้าเทียบกับคันอื่นๆในเรื่องครับที่ปาไป สามร้อย กว่าแรงม้าเนี่ยก็อาจจะดูเป็นข้อเสียเปรียบในด้านพละกำลังอยู่ใช่ไหมล่ะครับแต่ทว่าด้วยฝีมือของตัวเอกในเรื่องนี้ครับที่ได้ขัดเกลาฝีมือมาจากตำนานแห่งเทือกเขาอากินะครับใช่แล้วครับตำนานแห่งเทือกเขาอากินะที่ผมกำลังหมายถึงนั่นก็คือฟูจิวาระทาคุมิครับชายผู้ที่เคยสร้างตำนานทิ้งล้อลงท่อครับจากการเข้าโค้งลงเขาที่เรียกได้ว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของช่วงล่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งนั่นเองครับมันก็ทำให้น่าสนใจว่าพอเขาต้องมาสอนคนอื่นขับรถแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ เอ็ม เอฟ Ghost ครับส่วนตัวเอกของเรื่องนี้ครับจะสามารถใช้ trick และ skill แบบฟูจิวาระทาคุมิได้ดีแค่ไหนก็ต้องเอาใจช่วยเขาได้ใน เอ็ม เอฟ Ghost อันดับที่ หก ได้แก่เซเคนกาคุอินโนะมาเคนซึไคผลิตโดย Studio Passion ครับ ต้นฉบับก็มีมาจาก light novel ครับ เริ่มฉาย ยี่สิบห้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ผลงานอนิเมะน้องใหม่จากค่าย Passion ครับ ที่ไม่ว่าจะวาดอะไรครับ ก็ออกมาเอโร่ยสมใจชายแท้อย่างพวกเราจริงๆครับ โดยถ้าหากจะพูดถึง Passion ครับ ชื่อนี้การันตีครับจีกันอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานอย่างใครว่าหนูเห็นผีแต่พี่เห็นหนูมิเอรุโกะจัง หรือจะเป็นอิเซไกเมคิวเดฮาเรมโอหรือฮาเร็มนี้พี่ขอสร้างที่ต่างโลก หรือจะเป็นผลงานรับช่วงต่อสุดเด้งดึงอย่าง High School ดี เอ็กซ์ ดี Hero และสุดท้ายกับผลงานอันเลื่องชื่อครับที่เคยถูกแบนกันมาแล้วนะครับ โดยเนื้อหาของมันเรียกได้ว่าโคตรจะจังไรครับ กับเรื่อง Ishuzoku Reviewers นั่นเองนะครับ เท่านี้เนี่ยผมว่าหลายคนก็น่าจะพอนึกภาพออกแล้วสินะว่าผลงานของค่ายนี้เนี่ยมันจะเป็นเช่นไรต่อไปครับ กับผลงานน้องใหม่อย่างจอมมารเกิดใหม่วิทยาลัยผู้พิทักษ์ครับที่จะกล่าวถึงจอมมารเลโอนิดเดดแมกนัสนะครับที่กำลังจะพ่ายแพ้ต่อ หก วีรชนครับจึงทำให้เขาครับตัดสินใจที่จะผนึกตัวเองเอาไว้ครับและจะกลับมาชำระแค้นในอีก หนึ่งพัน ปีให้หลังครับแต่ปรากฏว่าเมื่อจอมมารได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับเขากลับพบว่าร่างกายของตัวเองนั้นได้กลายเป็นเด็กหนุ่มอายุเพียงแค่ สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับและในระหว่างที่เขากำลังอึ้งกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเขาก็ได้จับพลัดจับผลูครับเข้าไปเรียนยังโรงเรียนของผู้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ครับที่เต็มไปด้วยพี่สาวสุดสวยและความเอโร่ยจึงได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองเอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนผลงานของ Studio Passion นะครับเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง หูฟังไร้สาย True Wireless ที่มีเคสเป็นโปเกบอลและหูฟังข้างในครับเป็นลายปิกาจูสามารถเล่นเกมได้ delay ต่ำใช้งานได้อย่างยาวนานครับและที่สำคัญครับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างคลิปนี้ ซื้อเถอะครับผมจะได้มีกำลังทรัพย์ในการทำคลิปต่อไป อันดับที่ ห้า ได้แก่โอโจโตบังเคนคุงนะครับผลิตโดย Studio Project Number ไนน์ครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ เริ่มฉาย ยี่สิบแปด กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม มากับอนิเมะแนวโชโจครับที่สาวๆเนี่ยต่างรอคอยที่จะได้สัมผัสกับชีวิตรักวัยรุ่นแบบการ์ตูนตาหวานครับที่อนิเมะเรื่องนี้ครับมาในลายเส้นของการ์ตูนเฮนไตครับโดยเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของอิซาคุนะครับที่เป็นโรคหวาดกลัวคนรอบข้างครับเพราะมีปู่เป็นหัวหน้าแก๊งอีกทั้งเธอเนี่ยตั้งใจว่าเมื่อได้เข้าเรียน high school ครับเธอก็อยากจะมีเพื่อนเยอะๆครับแล้วก็มีความรักเหมือนคนธรรมดาทั่วไปครับแต่ทว่าอุโต้เคยะครับชายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีครับนายน้อยของแก๊งครับที่คอยปกป้องอิซาคุจนเกินเหตุครับกลับโกงอายุใช้เส้นสายของเขาครับเข้าเรียนยังโรงเรียนเดียวกันกับอิซาคุครับและเคยะครับก็ตั้งใจเต็มที่ว่าจะไม่ยอมให้ผู้ชายหน้าไหนครับเข้าใกล้อิซาคุเป็นอันขาดครับแต่ถึงแม้เขาจะดูเข้มงวดมากเป็นพิเศษนะครับแต่แท้จริงแล้วครับเคยะครับแอบรักอิซาคุอยู่ข้างเดียวมาตั้งนานแล้วต่างหากจึงเกิดเป็น love comedy ที่ต่างวัยต่างสถานะครับก็เรียกได้ว่าเป็น love comedy ที่รู้สึกว่าอิงอย่างวะที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยแนะนำมานะครับ อันดับที่ สี่ ได้แก่ คิมิโนโกโตะกะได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 ซึกินะเฮียคุนินโนะคาโนโจ ผลิตโดย Bibury Animation Studio ครับ ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ จะเริ่มฉายในวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ มากับผลงาน love comedy สุดอีหยังว่าอีกหนึ่งเรื่องครับ ที่รอบนี้เนี่ยพระเอกของเราครับต้องหาแฟนสาวให้ได้ หนึ่งร้อย คนนะ และแน่นอนว่าต้องคบกับพวกเธอไปพร้อมๆกันนะครับ และจะต้องทำให้พวกเธอทั้ง หนึ่งร้อย คนเนี่ยมีความสุขให้จงได้นะครับ ไม่งั้นเขาครับจะต้องตายด้วยความทรมานอย่างแสนสาหัสครับ ซึ่งเนื้อเรื่องครับจะเล่าถึงไอโจเรนทาโร่ครับชายผู้ที่ไม่สมหวังกับความรักมาเลยตลอดจนถึงชีวิตมปลายครับจนเขาเนี่ยได้ไปขอพรกับศาลเจ้าแห่งหนึ่งครับที่พระเจ้าครับเหมือนจะลืมมอบพรความรักให้แก่เขาครับเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับโดยการส่งสาวๆมาให้เขาถึง หนึ่งร้อย คนครับนั่นเองครับจึงเป็นภาระหน้าที่ของเรนทาโร่ครับที่จะต้องจัดการกับชะตาชีวิตสุดวายป่วงนี้ครับและชะตาชีวิตของเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปครับก็รอติดตามกันได้ในรัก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 เธอหมดใจแฟนสาวหนึ่งร้อยคน อันดับที่ สาม ได้แก่โบคุราโนะอาเมอิโรโปโตคอผลิตโดยสตูดิโอควอต้นฉบับก็เป็น original อนิเมะครับ เริ่มฉายวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เอาใจสาย e-sport กันบ้างครับ กับอนิเมะที่จะมาปลุกฝันให้กับคอเกมครับ ที่มีใจรักในการเล่นเกมและฝันจะเป็น pro player ครับ กับเรื่องราวของโทคิโนยะชุนครับ นักเรียนมปลายครับที่อาศัยอยู่กับแม่และน้องสาวของเขาครับ และหลังจากเสียเสาหลักของบ้านอย่างคุณพ่อไปครับ และน้องสาวของเขาครับก็ได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้าโรงพยาบาลครับเขาเองครับจึงต้องเลิกเล่นเกมที่ตัวเองติดครับและไปหาทำงานพิเศษหรืองานพาร์ทไทม์ครับที่คาเฟ่อีสปอร์ตแห่งหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Fox One ครับก่อนจะพบว่าร้านนี้ครับมีหนี้มหาศาลครับจึงทำให้เขาครับตั้งเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์ในรายการแข่งขันเกมครับเพื่อนำเงินรางวัลนี้มาปลดหนี้ให้กับทางร้านครับและนั่นเองแหละครับจึงทำให้ชีวิตของเขาครับต้องหวนกลับมาสู่การเล่นเกมอีกครั้ง ก็เป็นอนิเมะที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่บอกเลยว่าพล็อตเรื่องแบบนี้ครับไม่ได้มีมาบ่อยๆครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ล่ะ อันดับที่ สอง ได้แก่ Undead Unluck ผลิตโดย David Production ครับ ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ เริ่มฉายวันที่ หก ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม มาต่อกับอนิเมะแอคชั่นพล็อตสุดแปลกจากค่าย David Production ครับ ที่เคยฝากผลงานสุดตราตรึงใจมาแล้วมากมายครับ ในซีรีส์ของโจโจ้ครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบสุดเร้าใจเพลงเปิดเพลงปิดที่ติดหู หรือจะเป็นงานแอนิเมชันสุดเป็นเอกลักษณ์ครับที่ต่างก็เคยผ่านหูผ่านตาของใครหลาย ๆ คนในที่นี้กันมาแล้ว และผลงานเรื่องใหม่นี้ครับก็จะเล่าถึงเรื่องราวของฟูโกะครับสาวสุดโชคร้ายครับที่ไม่ว่าใครคนไหนได้สัมผัสตัวเธอครับก็จะโชคร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตครับจนเธอเองเนี่ยตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตนลงนะครับแต่ก็ได้บังเอิญพบกับชายปริศนานะครับที่ต้องการใช้พลังนั้นของเธอในการปิดชีวิตตัวเองอย่างอันดี้ครับเขาเนี่ยเป็นอมตะนะครับและต้องการที่จะตายครับและหลังจากที่ทั้งคู่ได้พบกันครับชะตาชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต่างต้องถูกตามล่าโดยองค์กรยูเนียนครับที่คอยกำจัดเหล่าผู้มีพลังพิเศษในโลกใบนี้ครับและเรื่องราวจะสนุกเข้มข้นขนาดไหนฉากแอคชั่นจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องรอติดตามชมกันได้ในวันที่ หก ตุลาคมนี้ อันดับที่ หนึ่ง ได้แก่โซโซโนฟีเรนครับ ผลิตโดยสตูดิโอ Madhouse ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะจำนวนตอนทั้งหมด ยี่สิบแปด ตอนครับ เริ่มฉายครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม มากับอนิเมะสะท้อนคำว่าชีวิตคนเรานั้นมันสั้นกว่าที่คิดครับ และความพิเศษของอนิเมะเรื่องนี้ครับคือสัปดาห์แรกเนี่ยจะฉายทั้งหมด สี่ ตอนรวดกันเลยทีเดียวนะครับ ดูกันยาวๆให้ตาแฉะตาเยิ้มกันไปเลยนะครับกับเรื่องราวสุดดราม่าสุดเหงานะครับที่เรียกได้ว่าพล็อตเรื่องเนี่ยเหมือนมาจากชายผู้ที่เดินทางมาจากดินแดนแห่งความเงียบเหงาเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเรื่องนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของปาร์ตี้ผู้กล้านะครับที่ปราบจอมมารลงได้สำเร็จแล้วครับทำให้ต่างคนเนี่ยต่างต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะครับ และเรื่องราวก็จะโฟกัสไปที่ฟรีเรนครับจอมเวทเผ่าเอลฟ์ครับที่มีอายุขัยยืนยาวกว่าคนอื่นๆในปาร์ตี้นะครับยาวชนิดที่ว่าเวลา สิบ กว่าปีที่ร่วมเดินทางกันมาเนี่ยมันยังไม่ได้หนึ่งในร้อยของฟรีเรนเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้เธอเนี่ยไม่ได้ตระหนักถึงว่าอายุขัยของคนเราเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรความทรงจำความรู้สึกต่างๆนานาเนี่ยมันมีค่าแค่ไหนนะครับทำให้เธอครับตัดสินใจออกเดินทางย้อนรอยตามเส้นทางที่ปาร์ตี้ผู้กล้าเนี่ยเคยเดินทางเพื่อไปปราบจอมมารเพื่อที่จะเรียนรู้ความรู้สึกที่มีต่อสมาชิกในกลุ่มผ่านความทรงจำของเธออีกครั้งนั่นเองนะครับส่วนอนิเมะจะเล่าออกมาในรูปแบบใดครับจะสะเทือนใจและส่งไปถึงความรู้สึกของคนดูได้หรือไม่นะครับก็รอติดตามชมกันได้ในเรื่องลันนะ และอันดับสุดท้ายอันดับพิเศษของเราในวันนี้ครับมีถึง สอง เรื่องด้วยกันนะครับ อันดับพิเศษอันดับแรกครับกับเคเคนซุมินะคิมิโตะเคเคนเซโรนะโอเรกะโอซุกิไอซุรุฮานาชินะครับที่จะผลิตโดยสตูดิโอเองกิครับต้นฉบับก็มีมาจาก light novel ครับจำนวนทั้งหมด สิบสอง ตอนจะเริ่มฉายในวันที่ หก ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับมากับเรื่องราวดอกฟ้ากับหมาวัดครับที่เนื้อเรื่องครับเหมือนจะพาเราย้อนรอยกลับไปยังปี สองพันสิบเจ็ด กันอีกครั้งครับกับเรื่องราวของชายหนุ่มผู้หนึ่งครับที่ต้องสารภาพรักกับสาวแกวตัวท็อปของโรงเรียนครับแต่ทว่าเธอนั้นครับกลับตอบตกลงยอมคบเป็นแฟนกับเขาแบบดื้อๆซะอย่างนั้นครับหลังจากนั้นเธอครับก็ชวนพ่อหนุ่ม virgin คุงคนนี้ครับไปยังห้องนอนของเธอและพูดกับเขาว่ามาเริ่มทำกันเถอะและนั่นเองแหละครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะของอนิเมะที่มีชื่อเรื่องภาษาไทยสุดล่อลวงพวกขี้เง่นกับชื่อเรื่องว่าหนุ่มซิงกับสาวฮอตเดทนี้จะรอดไหมนะเห็นไหมชื่อเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรล่อเลยนะฮะเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องจะเป็นเช่นไรต่อไปครับมันจะแตกต่างจากฮาจิเมเตะโนแกลหรือว่าแฟนผมเป็นสาวแกวมากน้อยแค่ไหนนะครับจะ service มาก service น้อยอย่างไรครับก็รอติดตามชมกันได้ในวันที่ หก ตุลาคมนี้ อันดับพิเศษอันดับต่อมาได้แก่ Shangri-La Frontier ครับผลิตโดย Studio ซี ทู ซี ครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะจะเริ่มฉายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับเรื่องราวของชายหนุ่มผู้หนึ่งครับที่ชอบเล่นแต่เกมขยะครับจนได้มาเล่นเกม วี อาร์ ยอดฮิตครับที่มีผู้เล่นมากมายทั่วโลกครับและก็ได้แสดงฝีมือของเขาให้เป็นที่ประจักษ์ในเกมแห่งนี้ครับและสำหรับเรื่องนี้ครับผมบอกเลยว่าถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะคล้ายๆกับ Sword Art Online ใส่ วี อาร์ Link Start เข้าไปเล่นในเกมครับแต่ถ้าว่าด้านเนื้อหารวมไปทั้งงานภาพและการเคลื่อนไหวครับบอกเลยว่าคุณภาพคับแก้วกันอย่างแน่นอนโดย Studio ซี ทู ซี ครับเอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้ครับเคยอ่านมังงะกันมาแล้วครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของท่านไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้หน่อยละกันนะครับว่ามันสนุกอย่างไร และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับอนิเมะมาใหม่ที่น่าสนใจประจำซีซั่น Fall ปี สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมไม่ได้หยิบยกมาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับเอาเป็นว่าก็อย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาเองด้วยล่ะ ทีนี้ก็มาต่อกับตารางการฉายนะครับของอนิเมะภาคต่อประจำเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ดีกว่านะครับมากับภาคต่อเรื่องแรกครับกับ Goblin Slayer ในภาคที่สองครับที่รอบนี้ครับมีการโยกย้ายสตูดิโอนิดหน่อยครับเปลี่ยนมาเป็น Liden Film นะครับซึ่งต้นฉบับก็มาจาก light novel เช่นเคยครับและจะเริ่มฉายในวันที่ หก ตุลาคมนี้ครับส่วนงานภาพมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไรนะครับก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปล่ะนะต่อมากับชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาซีซั่นสองครับที่จะผลิตโดยสตูดิโอ Nexus เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับต้นฉบับก็มาจาก light novel ครับสานต่อเรื่องราวสุดเบียวครับในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับใครที่เป็นแฟนๆเทพเงาครับก็ห้ามพลาดเป็นอันขาดต่อมากับเคนเกนอาชูราครับซีซั่นที่สอง part ที่หนึ่งครับที่เริ่มฉายในญี่ปุ่นครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้ครับก็อย่าลืมไปติดตามชมกันให้ได้ล่ะมาต่อกันที่อุมามุสุเมะครับในซีซั่นที่สามครับที่ก็ยังคงผลิตโดยสตูดิโอไคครับและต้นฉบับเนี่ยก็มาจากเกมเหมือนเคยครับเริ่มฉายในวันที่ สี่ ตุลาคมครับต่อมากับคิซุนะโนเอเลเล่ซีซั่นที่สองครับที่จะผลิตโดย Wit Studio และก็ Signal เอ็ม ดี นะครับที่มีกำหนดฉายในวันที่ สี่ ตุลาคมครับต่อมากับมาโฮซึไคโนโยเมะซีซั่นที่สอง part ที่สองครับที่จะผลิตโดยสตูดิโอคาฟกาเช่นเคยครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะและเริ่มฉายในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับทาเตะโนยูชาโนนาริอาการิซีซั่นที่สามครับก็ยังคงผลิตโดย Kinema Citrus เช่นเคยนะครับจะเริ่มฉายในวันที่ หก ตุลาคมมีทั้งหมด สิบสอง ตอนนะคาโนโจโมะคาโนโจซีซั่นที่สองครับสานต่อเรื่องราวสุดปวดหัวปั่นประสาทครับที่เรียกได้ว่าดูอาทิตย์ละตอนก็พอนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ครับก็ยังคงผลิตโดย Synergy เอส พี เช่นเคยครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะจะฉายทั้งหมด สิบสอง ตอนนะครับจะเริ่มฉายครั้งแรกในญี่ปุ่นนะครับในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ฮะไซฮะเตโนะพาลาดินครับซีซั่นที่สองนะครับผลิตโดย โอ แอล เอ็ม และก็ Sunlight Beyond นะครับต้นฉบับก็มีมาจาก light novel นะครับมีทั้งหมด สิบสอง ตอนครับจะเริ่มฉายในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้เช่นกันฮะ Spy Family ซีซั่นที่สองครับผลิตโดย Wit Studio แล้วก็ Cloverworks เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะครับจะเริ่มฉายในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้เช่นกันฮะจิบาคุโชเนนฮานาโกะคุง สองพันยี่สิบสาม ครับไม่ทราบว่านี่เป็นภาคต่อหรืออะไรกันแน่นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ตอนครับตอนละ แปด นาทีนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นตอนพิเศษนะครับผลิตโดย Studio Lerche นะครับที่มีต้นฉบับมาจากมังงะครับจะเริ่มฉายในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ Dead Mouse Dead Play ครับ part ที่สองทับสองครับผลิตโดย Studio Geek Toy เช่นเคยครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะครับในภาคนี้มีทั้งหมด สิบสอง ตอนครับและจะเริ่มฉายในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นั่นเองนะฮะ Doctor Stone New World ซีซั่นที่สาม part ที่สองครับผลิตโดย ที เอ็ม เอส Entertainment ครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะครับใน part ที่สองนี้จะมีจำนวนตอนทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนครับและจะเริ่มฉายในญี่ปุ่นในวันที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ฮะและสุดท้ายท้ายสุดครับกับชินเกคิโนเคียวจินครับ The Final Season part ที่สาม ที่ในที่สุดมึงก็จบจริงๆกับเขาสักทีนะผลิตโดยสตูดิโอแมปป้าครับต้นฉบับก็มาจากมังงะครับจำนวนตอนทั้งหมด หนึ่ง ตอนครับฉายเพียงแค่วันเดียวแล้วก็ดูกันไปเลยยาวๆนะครับจะเริ่มฉายในญี่ปุ่นครับในวันที่ สี่ พฤศจิกายนปี สอง พันยี่สิบสาม นี้นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ติดตาม Attack on Titan กันมาอย่างยาวนานครับ ภาคนี้ก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ล่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตารางการฉายและอนิเมะน่าดูประจำเดือนตุลาคมหรือว่าซีซั่น Fall ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ หากมีเรื่องใดตกหล่นไปและอยากให้เอามาแนะนำเป็น part เสริมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆครับรอเรื่องอะไรกันอยู่บ้าง ก็อย่าลืมบอกเล่าความรู้สึกของเพื่อนๆนะครับไว้ที่ช่องคอมเมนต์ให้ผมได้อ่านด้วยล่ะ เอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระ bye ล็อกเอา